สวัสดีจ้า วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง MilkTea นะคะ วันนี้น้อง MilkTea นะคะ จะพาคุณพี่มาเล่นค่าย FC นะคะ แต่วันนี้เราไม่เล่นสล็อตนะคะ เราจะไปกันที่เกมยิงปลานะจ๊ะ เกมยิงปลาของเราวันนี้นะคะ ก็มีเครดิต 1,000 บาทเหมือนเดิมนะคะ เกมตกปลานะคะ ก็คือเกมยิงปลาของเรานั่นแหละจ้า เราไปกันที่ทั่วไปนะคะ ก็คือเบส1บาทถึง100บาทนะคะ คุณพี่ แล้วเราก็เข้าหน้าเกมกันมาเลยนะคะ เครดิต 1,000 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเราจะยิงกันที่เบส10 บาทนะคะ ทุกคน เรากันยิงกันเท่านี้นะคะ แล้วก็เราก็กระหน่ำยิงไปก่อนลองก่อนนะคะ คุณพี่ โอ้โห แล้วเราก็ยิงปลาเล็กปลาน้อยไปเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ยิงเล็กยิงน้อยไปก่อนนะคะ เก็บเกี่ยวเงินก่อนนะคะ ให้เงินมันได้เยอะๆ เพื่อเราจะได้เก็บมายิงตัวใหญ่นะคะ เราก็ยิงกระหน่ำตัวเล็กไปก่อนนะจ๊ะทุกคน ยิงยิงยิงเข้าไปเลยนะคะ ยิงยิงยิงเข้าไปนะคะ ทุกคน ก็คือรับบวกมาเลยนะคะ บวกบวกมาแล้วนะคะ ตอนนี้คือเป็นยอดบวกเลยนะจ๊ะ รับอีก120 บาทนะคะ รับอีก120 บาทรัวๆเลยค่ะ เพราะว่าเรายิงเจ้าตัวนี้เสียแล้วนะจ๊ะ มันก็สิ้นลงไปแล้วนะจ๊ะ เราลองมายิงตัวใหญ่ดูบ้างนะคะ รับไปที่200จ้า โอ้โห200 120นะคะ ก็บวกกันยังอยู่นะจ๊ะ ไปจ้า ไปยิงกันต่อเลยนะคะกระหน่ำยิงกันไปเลยนะคะ ไม่ยั้งเลยนะคะ ยิงตัวนี้เข้าไปแล้วนะคะ เรียกมันว่าไอ้เจ้าโรมาหรือเจ้าวาแล้วกันนะคะ ทุกคน ก็ยิงเจ้าไปแล้วนะคะ โอ้โห ยิงมังกรก็ไม่แตกนะคะ มังกรก็ไม่แตกนะคะ เราก็เลยต้องยิงปลาเล็กเหมือนเดิมนะคะ หรือจะไปยิงเจ้าเต่าตัวนี้ดีคะทุกคน ยิงไอ้เต่าตัวนี้ก่อนนะคะ ยิงเจ้าเต่าไปก่อนเลยนะคะ โอ้โห เจ้าเต่าก็ไม่สิ้นลมนะคะ สิ้นแล้วนะคะ รับ180 บาทนะคะ แล้วก็ยิงไปอีกนะคะ ก็รับทีละ120 50 40นะคะ รับไปรัวๆอีก120 บาทจ้า บวกอีกแล้ว บวกอีกแล้ว ยิงเข้าไปค่ะ กระหน่ำเข้าไปค่ะ รางวัลใหญ่ยังไม่ได้เอา หลุดหลุดหลุด เอาใหม่จ้า ยิงใหม่จ้า ยิงใหม่กระหน่ำเข้าไปค่ะ กระหน่ำไปจ้า กระหน่ำเหมือนเพลงเราเลยนะคะ ยิงเข้าไปกระหน่ำรับ800 บาท ยิงอีก ยิงอีก ต่อให้เจ้าขอชีวิตเราก็ต้องยิงเจ้าเพื่อทรัพย์ของเรานะจ๊ะ แล้วก็ยิงมันเข้าไปเลยนะคะ ทุกคน ยิงมันเข้าไปกระหน่ำให้ไม่หยุดไม่ยั้งเลยนะคะ ใส่เข้าไปเต็มสปิริตเลย ก็บวกบวกไปเลย บวกเข้าไปเลยนะคะ ทุกคน ยิงปลาเล็กปลาน้อยเก็บแต้มไว้ก่อน แล้วไปยิงเจ้าเต่ามันไม่สิ้น เราก็ยิงตัวเล็กไปก่อนนะคะ ยิงตัวใหญ่ตัวนี้มันจะแตกไหมคะ มันแตกแล้วนะคะ รับ โอ้โห ง่ายดายมากค่ะทุกคนกระหน่ำยิงเข้าไปอีกนะคะกระหน่ำยิงเข้าไปอีกนะคะรับไปเลย20รัวๆอีก200นะจ๊ะแล้วก็รับ50 20อีกรัวๆเช่นเดิมเลย มันก็แตกดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหรับอีก600บาทนะจ๊ะแล้วก็ยิงกระหน่ำเข้าไปเลยนะคะทุกคนยิงจุดศูนย์กลางกระหน่ำเข้าไปให้ไม่ยั้งเลยนะคะใส่สะบัดเลยนะคะรับ400บาทแล้วก็ยิงตัวเล็กตัวน้อยนะคะใส่ตัวใหญ่ไม่แตกก็ตัวเล็กตัวน้อยไปก่อนนะคะเจ้ามังกรตัวนี้มันก็ไม่สิ้นสักทีนะคะ งงเหมือนกันนะทุกคน ยิงเข้าไปอีกแล้วนะคะยิงเข้าไปอีกแล้วนะคะกระหน่ำรัวๆเลยนะคะกระหน่ำกันไม่ยั้งเข้าไปเลยนะคะเกมนี้นะคะโอ้โหยิ่งยิงยิ่งแตกนะคะไม่เล่นไม่ได้แล้วนะคะรับอีก600แล้วโอ้โหยิ่งยิงยิ่งแตกนะคะแตกกระหน่ำหมึกจักรพรรดิเปิดตัวสังหารเลยนะคะเราจะสังหารหมึกจักรพรรดิได้หรือไม่ มารอดูนะคะรับอีก150บาทแล้วเรามารอดูนะคะเรามารอดูรอชมกันเลยนะคะทุกคน รอดูรอชมกันนะคะว่าเราจะสังหารเจ้าได้หรือไม่ ไอ้เจ้าปลาหมึกยักษ์นะคะ ว่าเราจะสังหารมันได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามารอชมกันเลยนะคะมันยังไม่ออกมานะคะช่วงนี้มันยังไม่ออกมานะคะออกมาแล้วนะคะเห็นแสงออกมาแล้วนะคะแต่ตอนนี้รับไปก่อน150และ120บาทจ้าแล้วเราก็ไปกระหน่ำเจ้าปลาหมึกกันเลยนะคะปลาหมึกจักรพรรดิตัวนี้นะคะมันจะสิ้นลงหรือไม่ด้วยน้ำมือเราหรือเปล่าก็ยิงกระหน่ำเข้าไปค่ะ โอ้โหแตกมาแล้วนะคะแตกมาแล้วรับ 1,500 บาทจ้าแล้วเราก็ยิงกันไปอีกนะคะยิงไปอีกนะคะมาอีกตัวแล้วนะคะมาอีกตัวแล้ว กระหน่ำไปเลยนะคะทุกคนกระหน่ำไปเลย ก่อนที่จะยิงนะคะฝากกดติดตามช่อง MilkTea ด้วยนะคะฝากกดติดตามเลยนะคะหรือว่าคุณพี่ท่านใดสนใจร่วมกับน้องนะคะเข้ากลุ่มนะคะจิ้มลิงก์เลยนะคะโอ้โหหลุดอีกแล้วนะคะจิ้มลิงก์เลยนะคะจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้อง MilkTea พาแตกเองจ้า แล้วก็ใส่มาเลยนะคะกระหน่ำกันไม่ยั้งอีกแล้วนะคะแต่ปลาหมึกมันก็ไม่สิ้นนะคะเราก็ต้องยิงปลาเล็กปลาน้อยต่อไปก่อนนะคะเพื่อเก็บเงินรางวัลของเรานะจ๊ะเจ้าเต่าสิ้นอีกแล้วนะจ๊ะไอ้ปลาทองตัวนี้มันก็ไม่สิ้นให้เราเหมือนกันนะคะก็รับเจ้าเต่าไปอีกแล้วนะคะเจ้าเต่าตายง่ายตายได้มากลูก วันนี้ก็คือพอกันเท่านี้นะคะรับไปเลยนะคะ 5,850 บาทบวกบวกบวกนะจ๊ะ แตกดีบอกแล้วแตกจังไปแล้วนะ